หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ หนูชื่อ
หนูชื่อพี่ชาพัฒน์
น้องอะไรคะ
น้องนารา
วันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับเรื่องประสาทสัมผัส คืออะไร
ปาก
ปากข้างในล่ะ ข้างใน อันนี้คืออะไร ลิ้น
ลิ้น
วันนี้เราจะชิมรสกันนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีอะไรบ้างนารารู้ไหม อันนี้อะไรคะ
กุ้ง
มะนาวค่ะ ใช่ อันนี้ล่ะ อันนี้คือน้ำตาล
น้ำตาล
อันนี้คือ นี่คืออะไรคะ เกลือ
เกลือ
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะว่า นาราจะรู้ไหมว่าอะไรมีรสชาติแบบไหนนะคะ เอาอันไหนก่อนนาราอยากชิมอันไหนก่อน อยากชิมอันนี้เหรอ ได้เลย อ้าปาก เป็นไงคะ <laughs> เป็นไงคะ รสชาติคือ รสชาติเป็นยังไง <laughs> รสชาติเป็นยังไงคะ เป็นยังไง
รสชาติ
เปรี้ยว
เปรี้ยว
อ๋อ รสชาติเปรี้ยว เดี๋ยวลองชิมอันนี้ดูนะคะ ลองชิมอันนี้ดูนะ ลองชิมอันนี้นะ อ้าปากค่ะ อันนี้เป็นยังไงคะ <laughs> อันนี้เป็นยังไงคะ หวาน
หาง
อันนี้คือน้ำตาลจะมีรสชาติหวานนะคะ อันนี้คือเกลือ ลองชิมสินิดเดียว เป็นไงคะ <laughs> เป็นยังไงคะ เกลือมีรสชาติเค็มนะคะ อันนี้เค็ม ถาม มะนาวมีรสชาติ
รสชาติแม่อาปากดู
รสชาติเปรี้ยว <laughs> ไม่อ้าปากดูหรอก อันนี้เปรี้ยว มะนาวเปรี้ยวน้ำตาล
เปรี้ยว น้ำตาล
หวาน
หวาน
เกลือ
เกลือ
เค็ม
เค็ม
อ้าว เราเรียนเรื่องประสาทสัมผัสเกี่ยวกับปากแล้วก็ลิ้นนะคะ เอาไว้รับสัมผัสเนาะ นาราเข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
โอเค อ้าว บ๊ายบาย เพื่อนๆก่อน บ๊ายบาย ส่งจูบด้วย เจอกัน <laughs>